ตัดสินใจไม่ถึงผมว่าไม่ถึงชั่วโมงนะพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
เร็วมากอะคือยังอยู่บนรถกอล์ฟกันอยู่เลยอะ
เพราะอะไรรู้ไหม <chuckles> เพราะเธอนี่แหละ
เพราะอะไรครับ อ้าว
ถ้ามีนิ้วโป้งสิบนิ้วก็ยกให้แล้วเออ
ขอบคุณครับ จะเซอร์ไพรส์กะว่าจะพาแฟนมาดูโดยที่ว่าจะไม่บอกนะว่าจะซื้อให้นะแต่
แต่
ฝากถือหน่อย
ได้
สวัสดีครับผมอาร์ตช่วยอสังหานะครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือโครงการ The Privilege นะครับ ผมกำลังอยู่กับพี่ฮัวนะครับแล้วก็พี่ตูน วันนี้เราส่งมอบโฉนดกันเรียบร้อยนะครับเราจะมาถามกันสัก สองสาม คำถามนะครับพิเศษนะครับว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยพี่ฮัวพี่ตูนถึงตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงหน้าสุดนะครับใหญ่ที่สุดของโครงการนี้เฟสนี้เลยนะครับภายในระยะเวลาไม่นานอะไรคือเหตุปัจจัยและการบริการของอาร์ตมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ด้วยนี่นะครับสวัสดีครับพี่ฮัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ฮัวแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อชื่อบัวนะคะอ๋อปกติอยู่อยู่นนทบุรีค่ะแล้วก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เรื่องราว story คร่าวๆสั้นๆก็คือว่าพี่ตูนเนี่ยก็คือแฟนของพี่ฮัวเนี่ยเขาเจอเจอสื่อของเรานะครับแล้วก็ตัดสินใจมาดูที่ดินเลยนะเนื่องจากจะซื้อ ที่ดินเนี่ยให้เป็นของขวัญวันเกิด
ก็
ภรรยา นะครับ
ใช่ค่ะ
และจะเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์กะว่าจะพาแฟนมาดูโดยที่ว่าจะไม่บอกนะว่าจะซื้อให้นะแต่
แต่ แต่
ความความแตกผมก็บอกว่าโอ้ยผมดีใจนะราคาลดให้พิเศษเลยนะเพราะว่าพี่จะซื้อให้กับของขวัญให้กับแฟนอ่ะพี่ก็เลยรู้ทันทีเลยรู้แล้วเขาไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้บอกกันมา
ใช่ใช่
นั่นแหละมันเลยเป็นเหตุ domino effect ว่าจะเอาแปลงขนาดย่อมหน่อยสุดท้ายเขาเอาใหญ่สุดเลยคือยืนอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเหมาะทำโรงแรมรีสอร์ทมากนะครับพี่รู้สึกยังไงบ้างที่พี่ตูนเซอร์ไพรส์พี่อย่างนี้
อ่า ค่ะ เอาจริงตอนตอนแรกอ่ะมีไปดูที่อื่นก่อนแหละเออใช่ค่ะพอไปดูปุ๊บอ่ะเราก็ยังไม่ไลน์แต่ว่าที่แห่งนี้จะบอกว่า
อ้าวเหรออืม อืม
ต้องขอบคุณพี่ตูน
อืม
อ่ะอ่ะเพราะว่าพี่ตูนอ่ะเป็นคนจ่ายตังค์ให้พี่เออแต่ว่าพอมาถึงที่นี่ปุ๊บอะค่ะตอนแรกเราก็จะมองแค่ว่าซื้อที่เอาไว้เพื่อสร้างบ้านอยู่ในอ่าตอนที่เราอายุมากแล้วอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติแต่พอมาที่นี่ปุ๊บอะตอนแรกก็มอง
อืม อืม อืม
เฮ้ยเรามองแปลงข้างในมองไปมองมาข้างหน้าเป็นน้ำเป็นเขา
อืม อืม
ก็เลยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ววะแล้วที่สำคัญคือพี่ไม่ได้จ่ายตังค์เอง
อ้าว
แฟนพี่จ่ายแล้วพอแฟนพี่จ่ายปุ๊บพี่ก็เลยอ่ะอ่ะไหนๆก็อันนี้ละก็เลยตัดสินใจซื้อแปลงนี้เข้ามา
อืม เร็วมากยืนอยู่หน้าที่ดินนะตัดสินใจไม่ถึงผมว่าไม่ถึงชั่วโมงนะพี่
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
เร็วมากอะคือยังอยู่บนรถกอล์ฟกันอยู่เลยอะเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรรู้ไหม <chuckles> เพราะเธอนี่แหละ
อ้าวเดี๋ยวเพราะยังไงสาธุเพราะอะไรครับ
จริงจริงจริง ไม่คือคือณวันนั้นน่ะรู้สึกว่าพี่ตูนน่ะจริงๆแล้วแกก็เป็นคนที่คำถามอะไรก็ค่อนข้างเยอะถ้าอยากรู้อะไรก็ถามตรงๆ
อืม อืม
นะคะแต่พอถามไปเสร็จปุ๊บอะ เออคุณน้าก็จะมีคำตอบให้แล้วพอคำตอบมาปุ๊บเราก็มองภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยมันคืออนาคตว่ะที่เราซื้ออะเราไม่ได้ซื้อเพราะปัจจุบันแต่เราซื้อเพราะอนาคตมองเฮ้ยอนาคตมันสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งสองสามตอนนั้นอะมันอยู่ในหัวแต่ว่าสุดท้ายมาเดี๋ยวพี่ก็เชื่อว่าคุณนาก็ต้องดูแลพี่ต่อไป
อืม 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 ใช่ดูแลแน่นอน
<chuckles> อ่าค่ะได้ได้ขอบคุณมากๆเลย
ครับ โอ้ขอบคุณเช่นกันครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็คือว่า พี่ตูนก็ต้องบอกว่าอยู่ในแวดวงคือเป็น วี พี ใช่ไหมพี่ของที่หนึ่งไม่บอกว่าที่ไหน
ค่ะ
ของอสังหาใช่ไหมก็คือว่าบริหารเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วคือเขาต้องละเอียดมากและผมยอมรับว่าละเอียดจริงถามผมนี่โอ้โหแบบขยี้มากเลยแต่ผมก็ตอบได้หมดนะเพราะเราไม่มีอะไรหมกเม็ดไงแล้วก็ตอบซื่อๆธรรมดานี่แหละแล้วพี่เขาก็เลยไว้วางใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากครับสามไร่ไม่เล็กสามไร่ติดเขื่อนไม่เล็กนะโอเคครับก็ทีนี้ขอให้รีวิวนิดนึงว่าอาร์ตช่วยอสังหานะครับผู้ที่เป็นคนขายที่เนี่ยเป็นเซลล์เป็น
ค่ะ
agent นี่แหละนะฮะบริการดีไหมอย่างไรพี่รู้สึกว่ามีอะไรชอบไม่ชอบยังไง
ค่ะ
รบกวนชี้แนะเลยครับ
ถ้าถามว่ามีอะไรชอบไหมสิ่งที่เห็นในตัวคุณอาร์ตนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องอสังหาเยอะนะคะ เป็นคนที่อ่ารู้จริงแล้วก็มีอ่า service mind ค่อนข้างไม่จะเออเราไม่เรียกค่อนข้างดีกว่าเรียกว่าดีมาก สุดยอด ถ้ามีนิ้วโป้งสิบนิ้วก็ยกให้แล้วเออ
ขอบคุณครับ
นะคะ ก็พอมีคำถามอะไรแกก็สามารถตอบได้ตลอด แล้วก็เรามาถึงที่นี่เราไม่ได้คุยเฉพาะช่วงเวลานี้นะคะ หลังเลิกงานหลังอะไรพี่เห็นแฟนพี่โทรก็ก็คุยกันตลอดนะคะแล้วก็ได้ความรู้ในด้านอสังหาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อะไรไม่รู้ถามไปก็จะมีคำตอบมาให้เสมอนะคะ แล้วก็พอเราตัดสินใจซื้อปุ๊บ ตอนแรกเขาจะอาจจะจบตรงนั้น ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ พอหลังจากนั้นปุ๊บ บริการหลังการขายก็มา <laughs> นะคะ ก็ถามไปตอบมาถามไปตอบมาทุกอย่างแบบแนะนำเราได้ดีมากๆ อันนี้ชื่นชมมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พงษ์มากครับโอ้นี่รีวิวให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> และแน่นอนครับมาดูโฉนดกันขอบคุณมากครับมาดูโฉนดกันอ่า
ค่ะค่ะ
นี่นะโฉนดของพี่หัวพี่ตูนโฉนดคุดแดงนะครับใหม่เอี่ยมสลักหลังเรียบร้อยนะครับมอบให้เลยคร
ค่ะ ขัอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ นี่ครับครับครับอ่า
ขอบคุณค่ะ
และยังไม่พอเมื่อกี้แอบดูนิดนึงเลขเลขโฉนดเขาคือปิดปิดนะปิดปิดไม่บอกไม่บอกหมดไม่บอกหมดลงท้ายด้วยหนึ่งสี่ศูนย์นะฮะเรานะฮะก็ไปแสวงหาก็เจอเลขนะครับ
หนึ่ง อันนี้วันไหนเนี่ย
เอ้าถูกสิพี่
ไม่ซื้อวันไหน
หนึ่งสิงหาซื้อวันนี้เลย
ซื้อวันไหนโอ้เหรอโอเค
ใช่ปะ ใช่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับกับสองสี่ศูนย์มาดูกันนะครับว่าอันนี้มอบให้เลยนะครับ
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ถ้ารางวัลที่หนึ่งขอให้พี่ถูกหวยหกล้าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วผมไม่ขออะไรเลยนะขอแค่เลี้ยงข้าวผมมื้อหนึ่งที่ดีที่สุด
มื้อละสามล้านสองมื้อ
สามพันก็ดีใจนะครับก็ขออวยพรนะแนบไปกับโฉนดเลยครับขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์ด้วยนะครับขอให้โชคดีโชคดีแล้วก็ที่นี่ก็คือ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะโอเค เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองอ่า
เจ้าที่เจ้าทางดีมากประตูสวรรค์
ให้โชคให้ลาภ
ใช่ประตูสวรรค์กับบาดาลเชื่อมกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคือสินแสเคยบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เขาอยู่ตรงหน้าประตูบาดาลกับประตูสวรรค์เลยนะมีฤทธิ์มีแรงมากขอให้เจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ เช่นเดียวกันนะคะค่ะ
เย้